MED C M U Podcast. Fung for Health.
ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ในสาขาต่างๆ ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟัง for Health Podcast อยู่กับดิฉัน ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เสียงที่ทุกท่านได้ยินนะคะ เป็นเสียงของทีมแพทย์ฉุกเฉินทางอากาศ ซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่ในการลำเลียงผู้ป่วยฉุกเฉินในพื้นที่ห่างไกล เข้าถึงยากนะคะ ส่งต่อเข้ารักษาในโรงพยาบาลใหญ่ๆค่ะ เพื่อที่จะได้รับการรักษาที่รวดเร็ว เพิ่มโอกาสในการรอดชีวิต ซึ่งบางพื้นที่นะคะ หากจะเดินทางด้วยรถยนต์ ก็จะต้องมีความยากลำบากค่ะ ใช้เวลาการเดินทางเป็นวัน เชื่อว่าผู้ฟังหลายท่านนะคะ อาจจะยังไม่เคยรู้จักเลยค่ะว่าทีมแพทย์ฉุกเฉินทางอากาศคืออะไร วันนี้เราจึงนำเรื่องนี้มาพูดคุยกันค่ะ ให้พวกเราได้มาทำความรู้จักนะคะว่าสำหรับทีมแพทย์ฉุกเฉินทางอากาศหรือ Sky Doctor คืออะไร ทีมงานที่ทำงานร่วมกันเนี่ยจะมีส่วนไหนบ้าง รวมถึงจุดรับส่งในปัจจุบันค่ะ ในภาคเหนือเนี่ยมีกี่จุดนะคะ สถิติในรอบปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเราบินถี่ขึ้นมากแค่ไหน รวมถึงอุปสรรคและความท้าทายของทีมแพทย์ฉุกเฉินในปัจจุบันเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ก็พร้อมที่จะพูดคุยกับผู้ฟังทุกท่านแล้วค่ะ ขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์โชติรสนิรมิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้โชคดีมากๆที่ทางรายการนะคะ ได้มาพูดคุยกับท่านผอ.ถึงเรื่องที่เชื่อว่าผู้ฟังหลายท่านเนี่ยให้ความสนใจค่ะ
ครับ
ในเรื่องของทีมแพทย์ฉุกเฉินทางอากาศค่ะ ก่อนอื่นอยากรู้ว่าทีมแพทย์ฉุกเฉินทางอากาศคืออะไรคะ
ครับ ชื่อเรียกที่เราเรียกกันเองในหมู่หมอนะครับ เราเรียกว่า Sky Doctor นะครับ Sky ก็ตรงไปตรงมานะ Sky Doctor ก็ด็อกเตอร์นะหมอที่บินได้นะครับ โดยหลักการก็คือว่าคำว่า
ค่ะ
Sky Doctor หรือแพทย์ลำเลียงฉุกเฉินทางอากาศเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มหมอที่ทำงานเรื่องการลำเลียงผู้ป่วยทางการบินนะครับ
ค่ะ
เรารู้ดีอยู่แล้วว่าเวลามีผู้ป่วยจะส่งต่อก็ดีไปรับมาจากโรงพยาบาลใดๆเพื่อเข้าสู่โรงพยาบาลขนาดใหญ่ก็ดี แล้วมักจะมาโดยทางบกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางบกจริงๆในภาคเหนือมันก็จะมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่โดยเฉพาะในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเดินทางค่อนข้างยากครับ
ค่ะ
Sky Doctor จึงถือกำเนิดขึ้นเพราะว่าเราสามารถ shortcut โดยไม่ต้องไปผ่านความลดเลี้ยวเคี้ยวคดของถนนที่ผ่านภูเขา นะครับดังนั้นโดยความหมายนะครับของกลุ่ม
ค่ะ
Sky Doctor นี่ก็จะหมายถึงกลุ่มแพทย์และกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์นะครับที่ นำส่งผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยฉุกเฉินเพื่อให้ไปถึงปลายทางที่มีศักยภาพที่ดูแลผู้ป่วยรายนั้นๆได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ในแต่ละครั้งค่ะ ทีมงานเนี่ยจะมีใครบ้างที่เป็นส่วนร่วมในการทำงานรับส่งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับสำคัญก็คือว่าทีมนั้นต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์แน่ๆนะครับคนที่ทำงานภายในโถงโดยสารของเฮลิคอปเตอร์ก็ดีเครื่องบินของทางพาณิชย์ก็ดีเนี่ย
ค่ะ
คนที่ทำงานกลุ่มนี้ต้องเป็นกลุ่มที่เคยผ่านการฝึกอบรมการลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนะครับซึ่งมีอยู่สองแบบแบบที่เลียงลำเลียงพื้นฐานกับลำเลียงแบบขั้นสูง นะครับโดยส่วนใหญ่ต้องการการฝึกอบรมเหล่านี้เนี่ยคนที่เข้าฝึกอบรมก็จะเป็นคนอยู่สามประเภทครับ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งก็เป็นคุณหมอนะครับจริงๆแล้วคุณหมอก็มีหลายสาขาแต่ขอให้ได้ผ่านการฝึกอบรมซึ่งส่วนใหญ่ผมใช้คำว่าส่วนใหญ่นะครับจะเป็นคุณหมอทางเวชศาสตร์ฉุกเฉินซึ่งผ่านการอบรมเวชศาสตร์การบินนะครับส่วนที่สองก็จะเป็นกลุ่มพยาบาลนะครับซึ่งพยาบาลเหล่านี้กล่าวได้เลยว่า แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นพยาบาลห้องฉุกเฉินซึ่งผ่านการอบรมเช่นกันกลุ่มที่สามเราเรียกว่าผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์หรือภาษาต่างประเทศเรียก paramedic นะครับ paramedic อาจจะไม่ค่อยคุ้นมากสำหรับพวกเราเพราะว่าเป็นสาขาวิชาชีพใหม่ซึ่งถือกำเนิดมาไม่นานเท่าไหร่นะครับทั่วประเทศก็มีประมาณไม่กี่พันคนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่ง paramedic นี้ก็จะเป็นหลักสูตรปริญญาตรีสี่ปีเขาก็จะเรียนรู้มีความรู้ความสามารถใกล้เคียงกับพยาบาลนะครับแต่ว่าเรียนรู้มาเพื่อจะเป็นผู้ช่วยของแพทย์ในการที่จะดูแลผู้เจ็บป่วยผู้เจ็บป่วยฉุกเฉินเหล่านี้แน่นอนครับทั้งสามกลุ่มอาชีพนี้ก็จะต้องผ่านการฝึกการบินหรือการดูแลผู้ป่วยทางอากาศแบบพื้นฐานเป็นอย่างน้อย และที่สำคัญกว่านั้นนะครับนอกจากโถงโดยสารแล้วก็ต้องมีนักบินนะครับต้องมีนักบิน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งนักบินก็มีองค์ประกอบอยู่สองท่านเป็นอย่างน้อยนะครับมันในในอากาศยานก็จะมีกลุ่มนักบินสองท่านแล้วก็มีผู้ที่ปฏิบัติการในโถงที่ดูแลผู้โดยสารนะครับ สามถึงสี่ ท่าน แล้วก็รวมกับตัวผู้ป่วยหนึ่งคนครับก็จะเป็นองค์ประกอบที่ครบองค์แล้วก็บินในแต่ละครั้งครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่ค่ะท่านผู้อำนวยการคะ จะเป็นผู้ป่วยในกลุ่มไหนบ้างคะ
ผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยเอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผู้ป่วยเหล่านี้จะเป็นผู้ป่วยที่ต้องการการดูแลที่เร่งด่วนและก็ฉุกเฉินนะครับ ถ้าเจ็บป่วยมายาวนานแล้วอยากจะแวะมาสวนดอกขอบินได้ไหมอันนี้เราก็ต้องนำเรียนว่าการบินแต่ละครั้งมันก็ย่อมมีความเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
เราคงจะไม่สามารถที่จะทำทำการบินให้กับผู้ป่วยทุกคนได้นะครับเพราะการบินต้องมีองค์ประกอบทั้งใช้อากาศยานซึ่งมีต้นทุนค่อนข้างมากแล้วก็จำเป็นจะใช้บุคลากรทางแพทย์ที่มีความสามารถขึ้นไปบินและการบินแต่ละครั้งเมื่อไม่แตะพื้นแล้วอยู่บนอากาศก็ย่อมมีความเสี่ยงทั้งนั้นนะครับดังนั้นส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินและโดยสถิติเราก็จะมีอยู่ สามสี่ กลุ่มโรคหลักๆนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มการบาดเจ็บทางศีรษะนะครับหรือเรียกว่า head injury เพราะว่าบ้านเราก็ยังเป็นเป็นยาขมสำหรับคนไทยเรื่องการขับขี่มอเตอร์ไซค์และเกิดอุบัติเหตุและเกิดขึ้นทั่วประเทศไทยนะครับส่วนที่สองก็เป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับหลอดเลือดหัวใจนะครับซึ่งหลอดเลือดหัวใจพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของหัวใจขาดเลือดและจำเป็นจะต้องมารับการรักษาในโรงพยาบาลขนาดใหญ่เช่นใช้บอลลูนขยายหลอดเลือดเพื่อให้หัวใจนั้นกลับมาทำงานปกติ
ค่ะ
กลุ่มที่สามที่เราเจออยู่พอสมควรก็คือกลุ่ม stroke นะครับกลุ่ม stroke ก็เส้นเลือดอุดตันที่บางครั้งให้ยาแล้วเส้นเลือดไม่เปิดเราก็จำเป็นจะต้องมาทำการขยายด้วยบอลลูนหรือว่ามาดึงลิ่มเลือดออกนะครับและที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มบาดเจ็บจากอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์เหมือนกันที่ไม่ใช่บาดเจ็บศีรษะอย่างเดียวก็ปะปนกันไปกระดูกหักตับแตกม้ามแตกเส้นเลือดขาดกลุ่มพวกนี้นะครับ
ค่ะ
สามสี่ กลุ่มนี้เป็น สามสี่ กลุ่มหลักที่เสี่ยงต่อการเสียชีวิตหรือเสี่ยงต่อการสูญเสียอวัยวะครับ
อืม ค่ะ ถ้าช่วงวัยก็น่าจะมีคละกันไปเลยหรือเปล่าคะท่านผอคะ
ครับถ้าเราพูดถึงการบาดเจ็บเนี่ยนะครับกลุ่มอายุก็จะเป็นกลุ่มอายุ ยี่สิบ ถึงประมาณ สี่สิบห้า ปี นะครับดังนั้นกลุ่มอายุน้อยก็อุบัติเหตุง่ายนะครับแต่ถ้าเราพูดถึงกลุ่มสโตรกหรือกลุ่มที่เป็นเส้นเลือดหัวใจเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มที่อายุมากขึ้นนิดหนึ่งอาจจะ
อืม
ห้าสิบห้า
ค่ะ
ปีขึ้นไปถึงจะเริ่มมีอาการเหล่านี้แล้วก็เริ่มมีการลำเลียง นะครับแต่ถ้าถ้าเราเอาตัวเลขจริงๆกลมๆเลยแล้วมาดูว่ากลุ่มใดมากที่สุดกลุ่มที่สัมพันธ์กับอุบัติเหตุสูงที่สุดนะครับก็คือกลุ่มอายุน้อยใช่ครับเพราะว่ามันมีการท่องเที่ยวทั่วไทยมีการบาดเจ็บขับรถไม่ระวังไม่สวมหมวกกันน็อกอุบัติเหตุเกิดเมื่อไหร่แล้วในสถานที่ที่มีข้อจำกัดเรื่องศักยภาพเนี่ยก็จะไม่สามารถดูแลได้อย่างเต็มที่ก็จะติดต่อทีม
อุบัติเหตุคือที่สุด ค่ะ
Sky Doctor นะฮะแล้วก็บินพามาส่งในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่เชียงใหม่ก็จะมีสองแห่งที่รับก็คือมหาราชนครเชียงใหม่แล้วก็โรงพยาบาลนครพิงค์นะครับในการรับ
ค่ะ
refer case เหล่านี้เข้ามาครับ
ค่ะพูดถึงจุดรับส่งในปัจจุบันในภาคเหนือของเราเนี่ย
ครับ
มีจุดรับส่งเยอะไหมคะ
ถ้าพูดถึงส่งนะฮะถ้าส่งเนี่ยส่งจะมีแค่สองที่นะครับสองที่ก็ที่แรกก็จะเป็นที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับที่บริเวณลานสนามฟุตบอลที่เราใช้บ่อยๆในการลำเลียงผู้ที่เจ็บป่วยหรือบาดเจ็บฉุกเฉินมาลงนะครับจุดที่สองก็จะเป็นที่บริเวณใกล้ๆกับโรงพยาบาลนครพิงค์นะครับซึ่งที่บริเวณนั้นก็จะมีพื้นที่ของทางค่ายทหารอยู่ด้านข้างที่เราสามารถที่จะเอาเฮลิคอปเตอร์ไป
ส่งใช่ อ๋อค่ะ ค่ะ
landing ได้แล้วก็ใช้รถ ambulance ของโรงพยาบาลนครพิงค์เข้าไปรับถ้าจุดส่งนะฮะก็จะมีสองจุดใหญ่ๆจุดที่เราไปรับในจังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยตอนนี้เราพัฒนาเพื่อจะไปรับในโรงพยาบาลที่อยู่เหนือสุดของเชียงใหม่แล้วก็ใต้ของเชียงใหม่เราก็คือที่โรงพยาบาลจอมทองกับโรงพยาบาลฝางนะครับ
อ
เราก็จะมีพื้นที่ใกล้เคียงที่เราพัฒนาให้เป็นพื้นที่แต่โดยความเป็นจริงกลุ่มผู้ป่วยที่ใช้บริการเรามากๆเนี่ยมักจะไม่ใช่ผู้ป่วยในจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะเป็นผู้ป่วยที่อยู่ในพื้นที่ที่มันทุรกันดารนะครับโดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะเป็นกลุ่มผู้ป่วยเป็นรายหลักของประเทศเลยนะครับตัวเลขการบินจำนวนหนึ่งเนี่ย
ืม ค่ะ ค่ะ
เกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยจะมาจากแม่ฮ่องสอนนะครับเพราะเป็นพื้นที่ภูเขาซึ่งเราทราบดีว่าเดินทางแม่ฮ่องสอนเนี่ยพันโค้งนี่ไม่อาเจียนก็แปลกนะครับแล้วก็เส้นทางส่วนใหญ่ก็ว่ากันอย่างน้อย
อ๋อ หลายพันโค้ง ค่ะ
สี่ถึงห้า ชั่วโมงในทุกที่ของแม่ฮ่องสอนดังนั้นถ้าเราใช้อากาศยานเนี่ยอาจจะสามารถ shortcut เวลานะครับยกตัวแล้วก็พาคนไข้มาส่งอาจจะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับทำให้เราสามารถมาถึงได้ด้วยความรวดเร็วนะครับอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ความพร้อมของอากาศยานนะครับสภาพอากาศแล้วก็ความพร้อมของทีมงานนะครับ
โอ้ภายในหนึ่งชั่วโมงเลย ค่ะ ค่ะ
ซึ่งระยะหลังก็เริ่มมีตัวเลขในการที่จะบริการเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าก็อย่างที่ว่าเจ็บป่วยฉุกเฉินในระยะหลังเราก็ต้องการความรวดเร็วจะได้ดูแลคนไทย
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนที่อยู่บนพื้นแผ่นดินไทยได้อย่างทั่วถึงครับ
เพราะฉะนั้นสถิติในรอบปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะท่านผู้อำนวยการคะ
คือถ้าเราพูดถึงเมื่อสมัยก่อนนะฮะถ้าเราย้อนหลังไปสัก แปดปีสิบปี ปีนึงสักไม่เกินยี่สิบครั้งนะครับในช่วงตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสอง เป็นต้นมาเนี่ยตัวเลขเริ่มไต่ขึ้นเรื่อยๆนะครับไต่ขึ้นจนกระทั่งเป็นหกสิบกว่ารายต่อปีแล้วตอนนี้ล่าสุดในปีหกสี่นี่ขึ้นไปถึงประมาณหนึ่งร้อยสองรายต่อปีหมายความว่าในหนึ่งเดือนที่เราบินเนี่ยอาจจะบินไปได้ถึงประมาณสัก สี่ถึงห้ารอบเนี่ยที่เราที่เราเริ่มบินโดยประมาณนะครับอย่างน้อยๆเพราะเพราะว่าถ้าสังเกตนะฮะถ้าเรานั่งอยู่ในคณะแพทย์เราจะได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์
อ๋อ
landing บ่อยมากบางวันลงมาสองครั้งนะครับบางสัปดาห์ก็อาจจะมีทั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
สามสี่ ครั้งโดยประมาณก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปช่วงตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมานี่บ่อยนิดนึงมกรานี่ก็บินไปตั้งโอ้โหน่าจะประมาณสิบกว่าครั้งแล้วล่ะนะครับในช่วงมกราที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ท่านผู้อำนวยการคะ แล้วสำหรับเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะคะ ตรงนี้ผู้ฟังอาจจะกำลังคิดว่า แล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยใครที่จะต้องเป็นคนออกตรงนี้คะ
ครับ เบื้องต้นก็คือว่าผู้ที่เจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยเขาไม่มีทางเลือกนะครับว่าเขาจะไปป่วยที่ไหนและการเดินทางคนบ้านเราก็จะมีการเดินทางอยู่เรื่อยๆเมื่อเขาเจ็บป่วย การเข้าถึงบริการก็มีความสำคัญนะครับดังนั้นเอามาตรฐานก่อนว่าผู้ป่วยไม่ต้องจ่ายสักบาทเลย
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ใช้สิทธิ์สามสิบบาทข้าราชการประกันสังคมหรือแม้แต่ชาวต่างด้าวนะครับชาวเขาชาวดอยบุคคลที่ไม่มีสิทธิ์
อืม
หากเจ็บป่วยเข้าสู่โรงพยาบาลด้วยเชิงมนุษยธรรมแล้วเนี่ยการบินของ
ค่ะ
Sky Doctor เนี่ยจะไม่มีค่าบริการนะครับ แล้วโรงพยาบาลกับเฮลิคอปเตอร์ที่บินมีคน support เรื่องค่าใช้จ่ายนี้หรือไม่นะครับ
ค่ะ
แน่นอน การบินเฮลิคอปเตอร์ก็ต้องมีการใช้น้ำมันนะครับใช้นักบินใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ และปัจจุบันมันมีกระบวนการหนึ่งนะครับของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติในการที่จะพยายามทำให้กระบวนการนี้เป็นมาตรฐานของประเทศเพื่อให้คนเข้าถึงบริการได้เต็มที่ก็จะมีระบบการคืนค่าใช้จ่ายให้นะครับทั้งหน่วยที่เป็นเจ้าของอากาศยานหน่วยที่เป็นผู้บังคับบัญชาของฝ่ายการบินนะครับและหน่วยที่มีแพทย์และพยาบาลออกบริการ ก็จะเป็นค่าบริการที่ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าก็คืนให้ตามสมควรเพราะว่าอย่างไรพวกเราก็ทำงานให้กับราชการอยู่แล้วชีวิตพวกเราทำงานเงินเดือนมาจากภาษีประชาชนนะครับดังนั้นการดูแลเหล่านี้เนี่ยแม้จะมีค่าเหนื่อยให้นิดหน่อยแต่เมนเมนแล้วเนี่ยเราต้องบริการประชาชนเพราะการช่วยชีวิตเป็นงานของคุณหมอและคุณพยาบาลและพาราเมดิกที่ทำงานอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่เป็นประเด็นที่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่คนจะมองว่าคุณต้องมีตังค์นะคุณต้องเป็น วี ไอ พี นะคุณต้องเป็นระดับผอ.มหาราชนะถึงบินไม่ใช่นะครับคนที่เราบินเนี่ยส่วนใหญ่ไม่น่าเชื่อนะครับเป็นชาวบ้านนะครับเป็นชาวเขานะครับเป็นคนยากจน
ค่ะ
ซึ่งเข้าถึงบริการยาก ชาวเขาบางคนบินมานี่ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าตัวเองชาตินี้จะมีโอกาสได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ลักษณะนี้อีกหรือไม่นะครับพอเจ็บป่วยแล้วมีการดูแลผมยังเคยเห็นญาติคนไข้นั่งน้ำตาไหลขึ้นเครื่องมากับเราเพราะว่าเขาไม่คิดว่าเขาจะได้มีโอกาสขนาดนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
อุปสรรคแล้วก็ความท้าทายของทางทีมแพทย์ฉุกเฉินทางอากาศนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ความท้าทายมันอันที่หนึ่งคือว่าเรามีข้อจำกัดเพราะว่าเอาประเทศไทยเราจริงๆในทุกพื้นที่เนี่ยในสังกัดโรงพยาบาลทุกแห่งเราไม่ยังไม่มีเฮลิคอปเตอร์ทางการแพทย์นะครับ ดังนั้นเวลาที่เราจะบินแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ขอความช่วยเหลือจากองค์กรอื่น เพื่อจะขอใช้ว่าขอยืมอากาศยานนะครับ ซึ่งอากาศยานเรารู้อยู่แล้วว่าในประเทศไทยเราเฮลิคอปเตอร์เนี่ยอากาศยานก็ต้องอยู่กับสององค์กรใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มของกลาโหมก็คือทหาร นะครับ แล้วก็กลุ่มของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ซึ่งเขามีเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายขนส่งของเขาอยู่เป็นประจำดังนั้นเราก็ต้องมีการตกลงในขั้นของผู้บัญชาการระดับสูงนะครับ
ค่ะ
ว่าจะ support ประชาชน ก็เป็นความกรุณามากนะครับ ของทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็กระทรวงมหาดไทยนะครับ ทั้งทัพบกแล้วก็ทัพอากาศที่ให้ความกรุณาในการที่เรายินดียกตัวบินให้เราเมื่อถึงเวลาอันควร ความท้าทายนี้จึงยังเกิดขึ้น เพราะว่าเรายังต้องมีภารกิจในการที่จะร้องขอนะครับ ก็จะมีเวลาในการร้องขอพอสมควร ถ้าสมัยแรกๆอาจใช้เวลาถึงสองชั่วโมงกว่าจะยกตัวได้ เพราะว่าระบบการใช้อากาศยานของทางรัฐบาลและของทางกลาโหมเนี่ยเขาก็ต้องมีระบบ checklist แล้วก็ความปลอดภัย
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของหาที่มาที่ไปของการขึ้นบิน พอระยะหลังเราเริ่มบินบ่อยขึ้นนะครับ การอนุมัตินี้ก็เร็วขึ้น ทำให้เรายกตัวขึ้นได้เร็วที่สุดก็อาจจะภายใน
ค่ะ
สามสิบ นาที
อื
หลังจากที่มีการร้องขอมานะครับ
ม
อันนี้คือความท้าทายเรื่องที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
เรื่องที่สองก็คือบุคลากรที่สามารถบินได้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าใครๆก็จะขึ้นไปบริการเรื่องการบิน ขนาดว่าแอร์โฮสเตสหรือนักบินต่างๆยังต้องฝึกฝนกันเป็นเป็นแรมปีนะครับ
ค่ะ
ของเราเราก็ต้องเข้าคอร์สการฝึกอบรม เพราะว่าพื้นฐานของการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินบนอากาศยาน แตกต่างกันมากกับการดูแลในพื้นราบนะครับบนนั้นมันก็จะมีทั้งสิ่งแวดล้อมมีเสียงดัง
ค่ะ
มีความไม่ทรงตัวของอากาศยาน การสื่อสารลำบาก แล้วก็มีข้อจำกัดของเครื่องมือเครื่องไม้ครับ ดังนั้นหมอเหล่านี้ก็ต้องฝึกแล้วก็ต้องเรียนนะครับ เรื่องของการดูแลในพื้นที่จำกัด แล้วก็อุปกรณ์ที่มันมีน้อย
ค่ะ
ต้องหัด improvise adapt หรือเปลี่ยนแปลงเครื่องมือบางชนิด เพื่อใช้กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินข้างบน ส่วนที่สามที่เป็นความท้าทายก็คือความเรื่องความกังวลนะ ความกังวลหมายความว่าอะไร ความกังวลคือคือทีมที่ไปบินเนี่ยเขาเขาไปบินด้วยความรู้สึกเขาอยากช่วยนะครับ
ค่ะ
แต่คนที่เป็นผู้บังคับบัญชาก็ดีนะครับ ญาติพี่น้องครอบครัวก็ดีก็มีความกังวลใจอยู่นะครับ ว่าการไปบินแต่ละครั้งมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แน่นอนนะครับ ทีมการบินทั้งทหารและก็นักบินที่ทำงานเนี่ยเขาทำงานเต็มที่ในการ checklist เรื่องความปลอดภัย นะครับ แต่แน่นอนนะครับ มันก็ โอกาสเกิดอุบัติเหตุก็ย่อมมีนะครับดังนั้นความกลัวเหล่านี้เราต้องต้องเอาชนะมันให้ได้นะครับ
ค่ะ
ความกลัวและความกังวลใจของทั้งผู้บังคับบัญชาแล้วก็ครอบครัว รวมถึงทีมงานเองบางคนนะครับ สื่อสารความเข้าใจให้เขามองเห็นว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเกิดคุณประโยชน์อเนกอนันต์นะครับ รวมไปถึงการกระตุ้นและก่อนก็การพยายาม ให้ทุกคนที่ขึ้นบินที่เป็นบุคลากรแพทย์เนี่ยปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานแล้วก็ข้อกำหนดที่ทำให้นะครับ จะได้ไม่ไปรบกวนระบบการบินใดๆ
ค่ะ
ที่ทำให้ความปลอดภัยนั้นสูงที่สุดนะครับ
ค่ะ
ความท้าทายสามเรื่องนะครับที่ผมนำเรียนก็ ตอนนี้เราก็เอาชนะไปได้พอสมควรละทำให้การบินนี้มันก็เริ่มมีตัวเลขมากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับจนกระทั่งถึงขั้นแต่หลักร้อยครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ครบถ้วนมากๆค่ะ โชคดีที่ได้มาพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการนะคะ เชื่อว่าผู้ฟังหลายท่านเนี่ยจะรู้จักทีม Sky Doctor มากขึ้น แล้วก็ได้มองเห็นความเสียสละนะคะ ในหน้าที่ที่
ครับ
เหนือยิ่งกว่าการรักษาผู้ป่วยอีกนะคะก็ในเรื่องของความเสี่ยงต่างๆค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่มากๆเลยค่ะ
ครับยินดีมากนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับถ้ามีโอกาสขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ฟังยังสามารถติดตามข่าวสารของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้อีกหลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบนเว็บไซต์ Facebook YouTube Twitter Telegram Instagram Podcast เพียงพิมพ์คำที่ช่องค้นหาว่า MED CMU นะคะ MED CMU เพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอีกมากมายเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาทุกท่านไปก่อน ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
Med C M U Podcast. Fung for Health.
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา